เนี่ยมา
สวัสดีครับ
แต่บางยันมา
Dawut on tour วันนี้อยู่บ้านผึ้งตำบลวังยาวอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ฉลองปีใหม่ครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ด้วยเมนูซอยจุ
เป็นไงตุ้มกระหอบคุย
วันนี้ได้คุกมาจาก เมืองด่านซ้ายครับ ไม่ใหญ่
เออตีเมนู กระเทียมเอาบ่นะ
ลง
เนี่ย
มือ
เดี๋ยวจะค่อยไหม
ทำลาบให้น้องกิน
กินนี่ก็อิ่มแล้ว
อัน น้องโตนะเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแซ่บกว่าอีเบี้ย
อืม
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยสุดยอด
นี่เมนูต้มอันนี้ก๋วยเตี๋ยวเกาเหลา ซอยจุ
ลงอันนี้ส้นมุ่นไปแม่ลงอันป้าเอาห้อมมามาเนี่ย
ออกวันละ
วันนี้ได้เนื้อใหม่ๆ
หอม
พอมาละมีเอาหันนั่นตี
สดๆนะครับ
มีนะเว้ย มาอีก
เนื้อใหม่ๆสดๆเลยวันนี้
อันใบอันนี้เด้ ใบยังก็ใบ ใบมะกรูดนะมีบ่
มีใบมะกรูดบืดหรอ
เดี๋ยวใจเย็นๆครับ ได้ค่าเดี๋ยวใจเย็นค่าเดี๋ยวจะเป็น
ล้างก่อน
ห้อมเป ห้อมเปมีบ่ห้อมเปอ่ะ
เปียะครับ
ห้อมปีก็มี
ยะเปียะ
ใบมะกรูด
หนึ่งนาทีมือเต่งตึงกระชับทันที
หอมเทศ
ไม่ต้องฉีด ไม่ต้องเข้าสปาให้เสียเงิน ราคาจากมือแห้งเหี่ยวตลอดกาลภายในหนึ่งนาทีด้วยครีมทามือมหัศจรรย์เนรมิตมือสาวขาวเต่งตึงไม่ใช่ยาฉีดฟิลเลอร์มือ
ใส่ป่ะเดี๋ยวปรุงไม่ เค็มป่ะ เพียเพียยังไงวะ
แต่บอกลามือแห้งเหี่ยวถาวรฟื้นฟูมือเหี่ยวล่องลึกแบบเร่งด่วน ด้วยนวัตกรรมใหม่แค่ทาแล้วนวดเกลี่ยให้ทั่วผิวภายในหนึ่ง
ทำไปกินไปเรื่อยๆ
เนี่ยตรงมา
นาทีมือเนียนไร้ริ้วรอยครีมทามือมหัศจรรย์บำรุงผิวมือทันทีให้มือนุ่มชุ่มชื้นยาวนานยี่สิบสี่ชั่วโมงจะหยิบทาเวลาไหนก็
ใส่ น้องเจ้ากัน ค่อยเอาเนี้ยมาประโยชน์เนี้ยมาส่งพอดีให้บักยันป้าดแล้วค่อยป้าดแล้วค่อยเอาไปให้ให้เลนคุณขึ้นไปเถอะว่า
น้องยัง
เอาน้องสายเจ้าอยู่หน้าบ้านเนี้ย ค่อยว่าเอายันเอาไปให้แดว่า ปาดให้หลายเติบเนี้ยไปว่า
อยู่ให้เลย
เพียให้พร้อม
อยู่ให้
ไป
ขึ้นไป
เลย
เลยไปไปให้เลย
ให้แล้ว ขึ้นไปแล้ว คานกันลงมาว่า เดี๋ยวบางอย่างบอกเราให้จากคนในอู้ยันว่ามันตีกันกับมันแห้งก่อนคือบทให้
เรากินเบียร์ก็
กินเบียร์แล้วหรือ
อ๋อเรียกเดี๋ยวเรียกกระบี่เนี่ยเดี๋ยว
กินเหล้าขาวบ่ไหว
อะไรอ่ะ
วางไว้
เนี่ยใบมะกรูดนะ แล้วก็บะซอยบดกับใบนี้เอาให้เขาซอยใส่ก๋วยเตี๋ยว
ลาบแม่เนื้อใส่ขา
ไม่ต้องรอพี่ชายได้แต่ง
นึกถึงบ่ใส่
นี่น้ำเนี่ยกับเสน่ห์ไปเห็น
น้ำน้ำล้างบักอันนี้
น้ำล้างห้องมันเนี่ยที่
สวย
ลาบไทยเลยให้ด่านซ้ายครับ
แต่งกับคนจน
ยันเห็ดกับเขากับคาเกยันนะ
อืม
กับนี่นะกับเป้
ไอ้เจ้าโหห้าเหรอที่เมา
โอ้เม ว่าเฮ้ยอยู่
แล้วอยู่ไหน
อยู่บ้าน
เขาอยู่ที่เบิดก่อน
เมาแล้วหลับแล้ว
พลังพลังให้ตัวยังอยู่ที่เบิด
ถ้าถ้าไปอยู่เมาแล้วบ่อยู่หลับ
เขาว่าเมาไม่ล่ะ
ฮะ
เขาว่าเมา
ซอยขาใส่ด้วยครับ ขาแก่
อยากเป็น
ก็จะห้องเมียจ้า
ถือว่าเป็นควัน
กับอีล่าย่าแกงคมมา
ที่ว่าพี่ตายไป คุณทำไว้
โอ้ร้านผมกินดีเว้ยมาจ้ะ
เนี่ยเขา
จะเข้าไปกินข้าวแล้วน้อง
สั่งให้ตาหวาน
เข้าอัน
ควรคนรวย
เสียอย่างเดียวคือบ่ได้พวกบ่เคลียร์เนาะ
มีตาหวาน
เด็กเก๋ เสียอย่างเดียวบ่ได้พวกบ่เคลียร์ซะนะ
อ๋อหมีบกเอาตอนเนาะ
ข้างอย่างลาวนะ
ใส่มันครบสุดด้วย
เออใส่ละหลายหลาย
ห้ามมะเขือมาบกให้เรานะ มะเขือ เขือเรื่องอ่ะ
กันขอให้ความสัมพันธ์ในหัก อย่าร้องไห้ดีนะมันมีเราพี่น้องกัน อย่าให้เขารู้เท่าทันหยุดจนวันที่มีน้ำ
งามเกลือ
ทำละ
คือนึ
เจ้าสาว
แค่นั่นเว้ย
บ่แท้
โอ้มะเขือคืนเนาะเนาะ
ยิ้มทั้งน้ำตา
เฮ้ยแค่คืน
มา
ไม่มาขวาง
บ่ต้องใส่เอาเนี่ยสดอ่ะนะ
เขือสนี่มันมากลับอย่างเดียวเนาะ มันพวก
ใจดอกคุณนักลิ้มไปก็เสียใจ
นั่นก็เหนียวเองแล้ว
มันเลี้ยงกระเทียงทันลิ้มคองขอให้น้องของพี่มีกลักจะเห็นคนหัก
งั้นได้ได้ส้ม
ไปสารา
ส้มแปดส้มเป็นส้ม
ไปสาราพันยาของเพิ่นเจ้าผู้สูงเกินเพิ่นเจ้าผู้สูงเกินเพิ่นอย่าลิ้มเพิ่นเสือออกขอให้
โทรศัพท์มาของใครอ่ะ
ใส่ขอหลีกทั้งไป
เอา
อย่าห่วงใจ น้อน้ำตาย น้อน้ำตาย
น้ำแข็ง
มานั่งอยู่นี่
ให้เราเฮ็ดได้
สาจองหน้า
บ่เคยรับ
หน้าเวทีแล้ว
เออลาบรถ
บ่เคยรับที่ได้น้องกินแค่ขึ้นมา
ยาย ยายอยากนั่งบ่
นั่ง
นั่งเอาเอาบ่
นั่งหัวหรือบ่บ่มักนั่งหัว
นั่งเข้ามา
ให้ซอยหยอนี่ก็ได้ ที่ไปบกกิน เอาก็ ตักแห้งเลยเว้ย
แม่
ฮะ
นั่งสด
นั่งหวานนะ
เออ
นั่งสด
อ๋อ
เอาขี้เพียมันนะ เอาเชยเอามันนะ
งานบุญบ้านน้องอีกที
นิสัยนิสัยนิสัย
เอาเวทีเหมือนปีก่อนมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะคนลาบแล้วครับ
เดี๋ยวแกคนนี้มาให้
เออเอาเนื้อเอาเนื้อใส่อ่ะ
ญาติเอารถมอเตอร์ไซค์ไป
ชิมมึงก่อนเค็มแล้ว
รถยนต์เนี่ย
ไปกำไปใส่จดหมายหน่อยบอกข่าวไปกำไปทำงานใส่จดหมายหน่อยบอกข่าวเย็นลมหนาวภาษาพันคนที่ไปสงสัย
ใส่น้อยฮะ
ไม่เจ้า มาฟังลำ ไปใส่ชุดดำเที่ยวตามเพื่อชีวิต พระเอกหมอลำสาวชุดดำเพิ่นฟังบ่ติดบอกคือ
ยังจะน้อยนะ
เฮ้ยเอาบีกดไหม
เพราะคุณงามออกหน้าเวทีคืนนี้
มันคือ
มีมาลัยเต้นไปรำไป
บุคคมแล้วเอาบีกดบอล
เอาบีดีกว่า
หัวใจไอ้ชอบคือทอดแต่สาวฟังลำให้น้องที่มาช่วยดาม ใจหมอลำช้ำ
ยันอยู่บ้านได้ใส่โคกก่อน
เอาลุงอ่ะ
อืม
เห็นลมตอกสายตาค่อย
ใส่โคกตำเลยบ่
เห็นลมตอกสายตาค่อยมองมัน
เอาอยู่คนสอง
หน้าเวทีมีสาวค่อยยิ้มแก้มแก้มโกพันนังนะ เห็นคนงามไปลงหมอลำ
กินบ่เป็น
จะได้ซีมก่อนนะ
แต่กะหูอยู่ดอก
กินบ่เป็น
เฮ็ดมาดีแล้วมั้ง
เอาเจ๊บ่รู้จักคอนเซ็ปต์เจ๊
สาวฟังลำ
อยากดูจะกินบ่เป็น
สาวซึ้งที่
กินอะไรมันแกนเนาะมันแกนมันแกน
อย่าใส่เค็ม
คำไปนำเสียงลำรอสั่งคำไปนำเสียงลำรอ
เดี๋ยวแม่ไปเก็บมาไว้ที่
แฟนเก่า
ปลาแล้วชูรสนะปลาใส่พอดีแล้ว
แห่งพวกเขาคิดถึงกระดาษส่งตัวยิ้มเป็นอยากหาคนแทนน้องก็คงไม่ได้
เฮ็ดเหรอเนี่ยเอามากินเฮ็ดเด้อ
ทอดสาวฟังล
โอ้ยกูมือเนี่ย
เย้
ำที่เด้อ
ทำไว้ติ้วใจจะ
โอ้ยสวยให้ยางดีเนาะ ไปเจ๊ส่งไหมแม่ส่งไหม
ไปได้มากินไหม
เอาไหม
เอาแม่ เอ๊ะเอาเบียร์ให้ไหลไหม
ได้เบียร์ที่ไหน
อ้าวเอาตังค์มาเนี่ยใส่น้ำแข็งเนี่ย
เอารถมาแล้วนะ
เดี๋ยวมองลงจะเล็ง อยากไปหอดเบา เจ้าสิได้
ซ้ำ
ไอเนื้อเป็นคนนี้ดี
จะบอกไหล
ไอเนื้อผัดส้มมันดี
นี่เนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนึง
พอแล้วมึงเบิดแต่ว่ามึงออกไก่ออกเองนะ
ต้มเอาไปกินต้มเอา
สี่ตัวเลย
แม่น้องไปมาลูกสาว
ไม่เรากินก็รู้เหรอให้เหรอ
เดินไปเอาไม่นอกจากเขาสิพ่อไหนพ่อนอแฟนอยู่บอกไม่นอเจ้า
เบิดดังมีอยู่สี่ตัวนึง เบิดแล้ว
หัวใจอยากนั่งคุยน้ำนองไปหาลองลำมาหลายบอกยังบอกไม่บอกสาวคงบอกสักครั้ง จังเป็นงามน้อง
ใส่ครกอีกโอ้โห ไม่สะใจครับต้องตำใส่ครกอีก
หากว่าน้อง แฟนบ่มี
ยันได้ซีมมาเป็นนี่ละเด้อ ให้ได้เด้อ
เออมีซีม
เดินจากลำสิลงไปทาง
ไ
ไปชอบดู จอ ขอมายาม ยังได้จบการแสดงหมอลำสิไปหาคนงาม
แต่บ่คมคนเนาะ อันนี้เป็นไม้ละมือบ่คมปะ
ได้แล้วได้ใส่
ไปแห้งแล้ว
จอ ไม่เป็นแฟนใจกัน
สีแดง
จอไม่เป็นแฟนใจกันได้นะคุณนางที่คุณสิลูกคือสิได้ สอง ลา
ครัวเหินนะ
สาวฟังลำคนงามคอยท่าอย่าลืมเด้อพี่ดาไปจ้างพงลายอีกแน่ สิได้มายามมาตามมาแวะหากว่าเจ้าหาแท้
อันนี้รับเหนียว
ลาบเหนียวไทยเลยไทย
เหนียวให้เลย
โบราณสูตรโบราณ
ก็แล้วมันบอก
เอ้า แต่งตัวเตรียมยศให้แล้วมั้ยเนี่ย ยกกัน
โอ้อิ่มจังเลยเว้ย เป็นผู้ค่ายฮะ กินเหล้าแล้วมันสร้างเหล้านะป้ามันเลยบอนะ
ยันชิมนะเอ้บ่รู้เค็ม
เออ
เข้าไปเที่ยวบอก
ไอ้จบจะรักจะลึก สร้างเหล้านะป้า กินเหล้าแล้วมันนี่มัน
ได้เด้ ได้เด้
จางจางเนี่ย
ก็ดึงตุ้มสองคนนะ
เกลือใส่เด็ก
เกลือหมี
แต่มันนี่มันสร้างมันเนี่ยมันเสานะ
โน่เอาเกลือให้หน่อย ใส่หน่อยเดียวเดี๋ยวจะใส่ไล่เดี๋ยว นิดเดียวนิดเดียว
ไปล้างคือ
โอ้
เราให้ มา
อ๋อ
เห็นได้น้ำหวานสิเว้ย
รับเหนียวรับฝาน
ไหน
ได้เลยแบ่งเข้าไป
น้ำต้มตัวเขายังต้มยศ
มันอยากยกเมียเล่าหนักให้ดู
เอ้าบ่มีคนเทให้เว้ย
มามาอย่างนี้หล่นของจริง
เลย
กินเลยเลยไหม
เอาออกเที่ยงมาเลย
อิ่มแล้วอิ่มแล้วเนี่ยอิ่มจังอิ่มแล้วอิ่มทางละพอนั่นเนาะ
เกข้าวความมันเป็นก็
อยากกินแต่น้ำอยู่มั้ย
ละเพียยังจน
อยากกินแต่น้ำ
ยังไม่เสร็จนะครับเนี่ย
เอาเป็นแบบนี้
ตามเมานะ
เอาน้ำเอาแก้ให้เขาอยู่
จะทำได้กับใครบอก
ใส่โคตรเนี่ยมันคืน
เหนียวดีจัง
ฮะ
ซีมเหนียวดีจัง
แต่ความจน
เดี๋ยวยื้อ
โอ้ลาบปลาเล็ก
ว่าเขาเลี้ยงอยู่เข้าเขาเข้าสมบัติเลี้ยงมาเนี่ยเลี้ยงปลาอย่างเดียวมา
ดีเลย
แซ่บแล้วอืม
เขาหยาเขาดียังไปยัง
เอานึ่งได้จากติบอ่ะ
นึ่งแล้วมันยากแค่เดียวเนี้ย
อุ้ย
มันบ่นึ่งเบิด
อุปสรรคยังอยู่
ข้าวเย็นบอกใส่อ่ะ
เขาอันว่าเนี่ยที่มากันว่า
เขาจะ
เขาเข้าเจียวหมูโอ้ยติวสิเข้ามา
พี่ไม่บ่
กินมาได้เว้ย
นึ่งอะไรนะเอฟนึ่งเนี่ย
และขันเธอคอยเธอ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
หนีพงนา
Dawut on tour ลาบไทยเลย
เนาะ
โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สวย ปีใหม่ สวัสดีสวัสดีครับผม